อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปถัดไปจากทางช่องของพวกเรา หลอนลี้ลับคลิปนี้ขอนำเสนอ บ้านร้างตายาย ณ มหาชัยเมืองใหม่ จังหวัดสมุทรสาคร โดยประสบการณ์ที่จะเล่าในวันนี้เป็นเรื่องของบ้านร้างแห่งหนึ่ง ที่อยู่แถวมหาชัยเมืองใหม่ จากข้อมูลที่เคยทราบมาว่า ในอดีตนั้นบ้านร้างแห่งนี้ได้เคยมีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน คือคุณตาและคุณยายที่อาศัยอยู่ด้วยกันสองคน ถูกโจรเข้ามาปล้นบ้านแล้วฆ่าทิ้ง ซึ่งเรื่องราวของบ้านหลังนี้เป็นที่ทราบกันดีของชาวบ้านในละแวกนั้น รวมไปถึงวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่ง ที่นิยมมักจะจัดกิจกรรมล่าท้าผี โดยวันนี้เองจะขอนำเรื่องเล่าจากประสบการณ์ของผู้ที่เคยไปลองดีที่บ้านร้างตายายแห่งนี้มาเล่าให้ฟังครับ โดยจะขออนุญาตใช้แทนตัวเองว่าผมไปเลยนะครับ เพื่อที่จะได้อรรถรสในการฟัง โดยครั้งหนึ่ง ผมได้มีโอกาสไปล่าท้าผีณบ้านร้างตายาย ซึ่งอยู่ตรงมหาชัยเมืองใหม่กับเพื่อนๆ โดยตอนนั้นเราไปด้วยกัน 7-8 คน โดยที่พวกเราไปกันเป็นกลุ่ม ซึ่งตอนนั้นเราขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้าไปด้วยกัน ซึ่งระหว่างทางมันก็มืดและก็มีป่ารก ซึ่งเส้นทางระหว่างทางนั้นก็มีศาลพระภูมิหักพังได้ถูกนำมาทิ้งเต็มไปหมด ซึ่งอยู่ในละแวกใกล้ๆนั้น พอเรามาถึงหน้าซอย พวกเราก็ขี่รถเข้าไปในจุดซึ่งบ้านร้างแห่งนี้ตั้งอยู่ โดยตอนนั้นขี่ตามกันมาเรื่อยๆครับ จนมาถึงบ้านตายาย ซึ่งตรงบริเวณหน้าบ้านนั้น จะมีศาลตายายอยู่ด้วย และหลังจากนั้น พวกเราก็จุดธูปบอกกล่าวก่อนที่จะเข้าไปสำรวจในบ้านครับ โดยตอนที่พวกเราเดินเข้าไปต่างก็รู้สึกแปลกๆ มันมีอาการคล้ายๆเหมือนได้ยินเสียงคนเดินเหยียบกิ่งไม้ ซึ่งไม่ใช่แค่ผมได้ยินคนเดียว แต่ทุกคนในกลุ่มต่างก็ได้ยิน และพอเราเดินเข้าไปในบ้าน ก็มีกลิ่นเหม็นเน่าปะทะออกมา คล้ายกับว่ามีอะไรตายอยู่อย่างนั้น ซึ่งเหม็นมากครับ เหม็นจนแทบจะอ้วก แต่พวกเราก็เดินขึ้นบันไดไปสำรวจบริเวณชั้น2ต่อ แล้วขณะที่พวกเรากำลังเดินสำรวจอยู่นั้น สายตาของผมก็เหลือบไปเห็นเป็นเงาดำๆครับ ลักษณะคล้ายกับผู้ชายคนแก่ๆ ซึ่งกำลังยืนอยู่ ผมตกใจ ผมเลยเอาไฟฉายส่องเข้าไปดู เพราะอยากเห็นให้มันชัดครับ ว่าเป็นอะไรกันแน่ พอผมฉายไฟไปเท่านั้นแหละครับ ผมเห็นเป็นผู้ชายแก่ใส่ชุดสีขาวที่ผมนั้นขาวไปทั้งหัว และหลังจากนั้นไม่ถึง5วินาทีครับร่างนั้นก็ค่อยๆลอยหายไปทางหลังบ้านอย่างรวดเร็วเลยครับด้วยความที่ไปกันเยอะจะบอกว่ากลัวก็กลัวแหละครับแต่อยากรู้มากกว่า ผมเลยวิ่งตามไปดูพร้อมกับไฟฉายส่องไปตรงหลังบ้านและตะโกนไปว่า นั่นใครอ่ะใครอยู่ข้างหลังบ้านอ่ะ แต่ก็ไม่มีเสียงอะไรตอบกลับมาใดๆทั้งสิ้นเลยครับ หลังจากที่ผมตะโกนออกไปทำให้เพื่อนผมในกลุ่มบางคนเริ่มมีอาการหวาดกลัว แต่ด้วยความที่มากันเยอะครับก็เลยทำใจดีสู้เสือกันไป พากันเดินไปสำรวจกันต่อ ซึ่งหลังจากนั้นก็ดูไม่มีอะไรครับแต่อยู่ดีๆเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มของผมก็นึกพิเรนอะไรขึ้นมาไม่รู้ครับมาชวนเล่นผีถ้วยแก้วในบ้านหลังนี้ครับ แต่ผมก็แย้งไปครับว่าผมจะไม่เล่นเพราะว่ามันจะเป็นการไม่ให้เกียรติกับวิญญาณนั่นเองครับ หลังจากที่พวกเราสองคนเถียงกันอยู่นานครับเพื่อนคนหนึ่งก็เลยออกความคิดเห็นว่าถ้าไม่เล่นผีถ้วยแก้ว งั้นเรามาโยนเหรียญเสี่ยงทายกันดีไหมเพราะเพื่อนๆอีกหลายคนก็อยากจะทราบว่าบ้านหลังนี้ถูกฆาตกรรมจริงไหมหรือเป็นแค่ข่าวลือเท่านั้นพอได้ยินแบบนั้นทุกคนก็มีความเห็นลงตรงกันว่างั้นลองเล่นกันดูก็ได้ โดยเพื่อนผมก็ไม่รอช้าครับ เพื่อนผมก็พูดขึ้นมาเลยครับว่าถ้าเกิดบ้านหลังนี้เคยมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นถ้าโยนเหรียญขึ้นไปก็ขอให้ออกหัว แต่ถ้าเกิดไม่เคยก็ขอให้ออกก้อย เชื่อไหมครับ พอโยนเสร็จปรากฏว่าเหรียญออกหัวครับพวกเราต่างตกใจกันมาก แล้วพวกเราก็ตะโกนถามไปอีกว่า ตากับยายเป็นอะไรตายครับ ถ้าป่วยตายให้ออกก้อยแต่ถ้าโดนโจรฆ่าให้ออกหัว พอเราโยนอีกครั้งหนึ่งสรุปว่าออกหัวอีกครับคราวนี้ทำให้พวกเรายิ่งกลัวเข้าไปกันใหญ่ และก่อนที่จะออกจากบ้าน พวกผมก็เสี่ยงทายกันต่อว่าตากับยายจะให้พวกเราออกจากบ้านไหม ถ้าให้ออกก็ขอให้ออกหัว แต่ถ้าไม่ให้ออกก็ขอให้ออกก้อย เชื่อไหมครับทุกคน พอโยนเหรียญไป2ทีแรกปรากฏว่าออกก้อยคือตากับยายไม่ยอมให้ออกจากบ้านหลังนี้ครับ แต่พอโยนครั้งที่3ปรากฏว่าออกหัว พอออกหัวเท่านั้นแหละครับ พวกผมก็เลยรีบพากันออกมาแล้วหลังจากนั้นก็พากันมาจุดธูปบอกกล่าวเพื่อขอขมาลาโทษ โดยพวกผมมาจุดธูปขอขมาที่ศาลอีกครั้งก่อนจะพากันกลับบ้าน และช่วงที่พากันเดินออกจากบ้านซึ่งเป็นอาณาเขตของบ้านนั้น ทีนี้ผมได้ยินเลยครับได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินอยู่รอบๆบริเวณอีกครั้ง ซึ่งบางจังหวะเหมือนมีคนเหยียบกิ่งไม้ แต่พอสักพัก มีคนปาหินเข้าไปในบ้านเลยครับทั้งๆที่พวกผมไม่มีใครหยิบหินแม้แต่คนเดียว ตอนนั้นทุกคนต่างกลัวกันหมดครับแต่ก็ไม่มีใครกล้าวิ่ง พอเดินมาถึงรถต่างคนก็ต่างสตาร์ทรถขี่รถกันออกมาอย่างให้ไวเลยครับซึ่งเหตุการณ์นี้ถือเป็นเรื่องที่พวกผมจะจดจำไปตลอดชีวิต ถือได้ว่าบ้านร้างตายายในคืนนั้น นับว่าสยองขวัญเอาเรื่องเลยครับ หลังจากนั้นก็เคยได้ยินมาครับ ว่าบางคนก็ไปลองดีคล้ายๆเหมือนกับพวกผม แต่บางคนเจอหนักกว่าพวกผมเยอะเลยครับ แล้วทุกท่านล่ะครับ มีใครเคยไปลองดีที่บ้านร้างตายายแห่งนี้บ้างครับ หรือว่าใครเป็นคนมหาชัย แล้วเคยไปที่บ้านร้างแห่งนี้กันบ้างครับ สามารถมาคอมเมนต์ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะครับ ว่าบ้านร้างหลังนี้ น่ากลัวอย่างที่ล่ำลือจริงหรือเปล่า แต่ก่อนจะกดปิดคลิปไปครับ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปถัดไปของทางช่องหลอนลี้ลับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดี